เฮ้ยเป็นไง
ฉันก็นึกว่าก้อนเค้กเค้กแบบ
เทียน อุ้ย <laughs>
เทียนอืมตัดเทียน
ไม่หนู
กูไหมคิดเหมือนกูไหม
หนูไปหาที่เซเว่น
ไม่อะไรหนูก็คิดว่าแบบเค้กก้อนใหญ่ๆเอาไปไกลๆก่อนไปไกลๆก่อนไป
เอ งออกไป ผิงปิดประตูผิงผิงปิดประตูผิง ผิงปิดประตูดิปิดประตูดิ
ฮะปิดประตูเลยเหรอ
รำคาญ หนูหนูรำคาญเพื่อนมาดู
มันไม่มีใครมาดูกันหรอก
อ่ะผิงถือดิ ห้ามให้ใครเห็นนะ โอ้ยออกไปออกไปออกไป
โอเคกูรู้แล้วอะไร
ห้ามใครดูห้าม ไม่ ไม่ให้
มีนาจะให้หวยเลยเหรอ
เอ้ยเองอ่ะดี
อ๋อ Happy birthday
อุ้ยบอม
Happy birthday ฟอม
อืม
แล้วไอ้เธอ
ปิดประตู
ไปไป
ปิดกั้นแล้วครับปิดกั้นแล้วไม่ให้ใคร ปิดไงวะเนี่ย
หนูคิดว่า
<laughs> ต้องปิดฝั่งนี้ก่อน
มีเทียนก้อนก้อนกลมใหญ่ๆผิดคาดมากเลยมีนา
อ่ะล็อกก็ล็อกไม่ได้อีก โอ้ย
เธอจะร้องทำไมมันไม่มีใครเข้ามาหาเธอหรอก
<laughs>
เออ
อ่ะเดี๋ยวถือเดี๋ยวถ่ายคลิปให้
เออ อ่ะไปคิด
เอ้า มีเทียนด้วยครู มีเทียนด้วย
เทียนไหว้พระเราเล่น
ฮะ
อันนี้มากินกันนะครับเราเล่นเราเล่น
นี่
มากินกัน
มีสาวหวยอ่ะ
เออฉาหมวยอยากกินนะ ซื้อมาให้เพื่อนกินลองชิมก่อน
แอบชิม
เองหอมเลยอ่ะ
ฮะ
หอมเลยอ่ะ
เราต้องให้หมวยไปอยู่ข้างนอกก่อนเหรอ
ใช่ ไม่อยากให้หมวยเข้ามาเพราะถ้าหมวยมันเข้ามามันก็รู้ เอ้ยลอกไง
มันไม่มันไม่น่าเข้ามาหรอก
เหมือนช็อกโกแลตดูไบเลยอะ
ก็คิดอย่างนั้นอ่ะแกะเลยนะเทียนอ่ะ
แกะเลยเอาสีชมพูออกมา
มันชอบชมพู
มันชอบชมพูจะตายอีหมวยอ่ะ
กี่แท่ง
แท่งเดียว
สิบแท่ง
แท่งเดียว
เอาก็อายุสิบไม่ใช่เหรอ เพื่อนครบรอบ
ร้อน
ปักยังไง
อุ้ย
เขาคงบอกไปแล้วมั้งหน้าเพื่อนอ่ะไอ้พวกผู้ชายอ่ะ เค้กทุบเหรอ
อืมเช็คพริกมันถูกเลย
แม่ยังซื้อให้เหรอ
เฮ้อเราตังเรา ปักไงมันเนี่ย มันจะปักไง แล้วว่าทุบเลย อือหือ
เอาสว่านมาจ่อไหม
<laughs> ยืดลงไปเลยเหรอ หุยเชี่ย โอเคพิงเอาเทียมปัก ช้อนแถมไปด้วย
โอ้ย
โอ้โห
เอียงอ่ะ
จุดไฟจุดไฟ
โอ้ย
เฮ้ยนัชชาใครให้เข้ามา
เธอ
ผิง
มีนาไข่มุกบอกว่าจะให้
จุดดิ
จะเซอร์ไพรส์หมวยเลยเหรอจะได้ไปเอาอันเนี้ยมาโอ้ยร้อน โดนไฟลนมือ ไข่มุกบอกว่าจะเซอร์ไพรส์หมวยเลยเหรอจะได้ไปเอา ไปเอาอะไรวะของขวัญมา
ได้ยินบอกอ่ะจุดดิ
เรายังไม่ได้พูดเราเลยจะมาถามเองก่อนอ่ะ อืม มันได้นะแต่ว่าลมมันแรงอ่ะ นะฮะ ร้อนเลยโดนไฟ
อืม
เองถือถือ ถือนะถือ
เอาเทียนมานี่ด้วย
ขออนุญาต เฮ้ย
อย่าตกแม่งเลย
มันปิดประตูไว้อยู่นะ ทำไมมันรูดยากจัง
มันต้องรูดลงมาข้างล่างผิง เออ
โอ้ยร้อน มัน มันเป็นต่อแสงอะ
อุ้ยอะไรตกวะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตซี่ลา ผิงมามา จุดไฟ
มันต้องสูงๆนะไม่งั้นไฟมันจะโดน กลัวโดนแขนจัง
เอ
เออ
อ
เอาเข้าไป
ไปผิงถ่ายผิงถ่าย
ไหนไหน
หมวย หมวย หมวย
เปิดเลยนะ
โย
โอ๊ย แสงมันปาบอะเองแสงมันสว่างเกินเห็นไม่เห็นหน้าคนเลยอะ เธอแสงโคตรสว่าง มองไม่เห็นเลยอ่ะ ย้อนแสงอะเอง มันย้อนแสงอะ
อธิษฐานอธิษฐาน เอาเป่าให้
มีนาแสงมันย้อนอะเอ้ยมันย้อนแสงอะเองเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โหยังไม่ได้ให้ฟอร์มเป่าเลย เดี๋ยวได้อีกแล้วฟอร์มเป่าไหม
มัน <laughs> เองมันย้อนแสงอะ
ฟอร์มกินเปล่าจะได้แบ่งกับเพื่อน
เองมันย้อนแสงอะเนี่ย
เออไม่เป็นไร